มาครับพี่น้องสุผู้สุคน เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันครับ ผมก็ได้รีวิวอาหารให้เบิ่งแล้วครับเมื่อกี้นี้ครับผมนี่ครับผม ครับอาหาร ไส้กรอกแหนมครับ ไส้กรอกกับแหนมเด้อครับเด้อพี่น้องสุผู้สุคนนี่ครับเนี่ย กับไส้อั่วนี่แหละครับกับบักพริกสดได้มาแค่นี้แหละพี่น้อง กับข้าวครับ ข้าวก็ ไอ้ อันหุงครับซื้อมาหุงครับมันเป็นข้าวหอมปทุมครับนี่ครับ ก็อ่อนอยู่เลยพี่น้องกันก็พอกินอยู่ดอกครับนี่ครับ อ่อนอยู่ครับแนวผมกินข้าวแข็งบ่ได้ครับ อืมก็พอกินอยู่ครับ โลละบ่แพงนำครับ อันนี้ก็ไส้อั่วเด้อพี่น้อง ไม้สิบห้าบาท อันนี้ก็ ทั้งเบิดมันสามสิบไม้สิบห้าคือกันครับสองอย่างมันสามสิบนี่ครับ แหนม เขาก็แถมแจ่วมานำครับ แจ่วกับบักพริกหน่วยครับผม พริกหน่วย พริกนี่โอ้น่ากินกับปลาหน่อยดีเนาะพี่น้องเนาะจิ้มกับปลาหน่อยมามาพี่น้อง ผมก็สิกินข้าวแล้วนะ กินอ่างพี่น้องเด้อบาดเด้อ กินอ่างพี่น้องให้ พี่น้องอยากนำเด้บาด <coughs> โอ้ย บ่เข้าเว้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังดอกครับสบายเลยครับมื้อนี้หึแบ่งข้าวไว้กินเบิดบ่น้อนี่เนาะคือจะบ่บูดดอกครับ กินมันคาถุงเนี่ย อืมเนี่ย อืม บ่มีผัก เห็นรอปอภอเพิ่นไปเก็บผักผมบ่รู้ว่าผักหยัง ขานย่างไปพี่น้องเอ้ยได้กินแล้วนำเด้อครับ แจ่วอิหยัง อืม อ้าวเข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ย แจ่วแจ่ว มื้อเช้าก็ใส่กาแฟไปครับกาแฟโสมกับกาแฟ โสมกับสมุนไพร สมุนไพร ครับ เฮ็ดจาก ไอ้ ไอ้ถั่วขาวครับ ของบริษัทผมเฮ็ดอยู่เนี่ยครับถือซองละหกบาท ผมสั่งมาแต่ละห้าห่อผมได้พี่น้องผมจะกิน ว่าช่วงนี้ ก็ถือบ่แพงหรอกครับซ้ำเฮาซื้อ กาแฟท้องตลาด สุขภาพก็กินครับตลาดก็กินครับ ส่วนใหญ่ผมจะกินกาแฟดำใส่น้ำตาล กินเบิดแล้วครับ อืม ผมเป็นคนรักสุขภาพพี่น้องเอ้ย ผมคิดว่าร่างกายเราเฮ็ดงานน่ะนะคันร่างกายเราบ่แข็งแรงเราเฮ็ดงานบ่ได้ คันซื้อยากินผมสิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเดะครับ ผมสั่งยาเป็น หมื่นๆเงินพู้นเดะพี่น้องพี่น้องสิเชื่อบ่ เพราะว่าปีใหม่ครับเขาลดผมก็เลยซื้อไว้ครับเป็นหมื่นเงินพู้นเดะครับ ไว้ถ้ากินนี่แหละครับ เงินออกพอดีครับ อืมก็เลย ซื้อยาไว้ จั่งใดมันก็ได้ซื้อกินอยู่แล้วนะครับ วันละสามพัน สามพันครับ สามพันสองร้อยหรือสามพันหนึ่งร้อยเนาะ จำบ่ค่อยได้คือกันเดะนี่ มันเขาลดก็เหลือเหลือขายสองพันนะพี่น้อง มันลดไปตรงพันกว่าแล้วครับ ผมก็เลยเอาครับ ห้าขวดก็ตกเป็นหมื่นนี่พี่น้อง ห้าขวด ห้าขวดหกขวดพู้นแล้วครับ เอาไว้ครับ เราซื้อไว้มันก็บ่เสียหายหรอกครับ เกิดคนเรามันเป็น โรคเป็นภัยขึ้นมา อืมโรคภัยมันยังหลายพี่น้องเอ้ย อย่าลืมรักดูแลสุขภาพกันนำ กินโลดครับ เราไปพ้อสมุนไพรหม้องใดหมู่นั้นน่ะ เราก็กินโลดครับ บ่ได้ว่ากันดอกครับ ว่าบ่ได้ว่าซื้อนำผมดอก ผมก็แนะนำไปซื้อล่ะครับ ว่าคันมีหม้องใดสมุนไพรดีดีก็กินโลดครับ กินไว้ ผมว่าดีกว่ายาโรงบาลเด้อครับเด้อ ยาโรงบาลกินหลายมันก็บ่ดีเด้พี่น้อง มันสะสมเป็นไตครับ ผู้ใดป่วยอยู่จั่งซี้นะครับ หรือเป็นเบาหวานความดันอยู่จั่งซี้ครับ เป็นไปได้ก็พี่น้องก็หากินยาสมุนไพรเอาอะครับ สมัยแต่พ่อแต่แม่เรา กินมนต์ขมขมมนต์มะระพู้นน่ะครับ ก็ได้ สมุนไพรมีขายทั่วไปล่ะครับ เดี๋ยวนี้บริษัทต่างๆนะครับ เพราะว่า เขาก็ออกมาขายสมุนไพรกันหลายครับ น้องกินโลดครับ นี่เป็นทางผ่านประเทศ อืม อย่ากินหลายเลยครับ เด้อยาโรงบาลครับ แม้แต่ยาพาราซุมื้อผมก็คันบ่ไข้อีหลีผมก็บ่กินเด้พี่น้อง มันสะสมครับ เป็นโรคไต กินยาหลายหลายมันบ่แม่นแนวดีเด้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ ศึกษาเบิ่งดีดีเด้อครับเด้อ บ่ว่าผมบ่ บ่อยากให้กินเด้ บางคนว่า เขา เอ้า เขาตั้งโรงบาลมาเฮ็ดหยัง เขาเอายามาให้กินเฮ็ดหยัง มันก็แม่นอยู่ครับ เขาก็ต้องให้คนป่วยล่ะครับ แต่ว่าคนป่วยจะ เรา ให้เราเลือกกินครับ เรามีสิทธิ์เลือกกิน เราก็มี เขาก็บ่ได้บังคับเราหรอกครับ ว่ามันเรากินหลายหลายแล้วมันเป็นจั่งใดนะครับ ยา ยาโรงบาลจั่งซี้นะครับ เราก็ศึกษาเบิ่งก็ได้ครับ ก็บ่ได้ว่าหยังดอกครับ แล้วแต่ผู้อยากกินเนาะครับเนาะ ยาผมก็ว่ามันกินหลายมันก็บ่ดีแล้วครับ มันบ่คือยาสมุนไพรเดะครับ กินแล้วมันก็ดีต่อสุขภาพ หายก็หายขาดนะครับ ลองศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันแม่นคือผมว่าบ่ จั่งใดนะครับ อยากให้พี่น้องสุขภาพดีล่ะครับ ครับ เอ้ย ตามที่รู้รู้มาผมก็มาบอกกันจั่งซั้นนะครับ คือครับผมผม ขอกินข้าวยาวเลยเด้อครับ เด้อครับ สวัสดีครับผม